สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสู่ทุกคนครับต้อนรับครับตอนพี่น้องเข้าสู่ช่องบ่าวมืดอีสานอินดี้ นะครับมื้อนี้ก็ มาเบิ่งหอยคือเก่าพี่น้องนะครับผมหลังจากบ่าวมืดปล่อยเมื่อวานนะครับผมห้ากิโลพี่น้องนะครับ ลงในบ่อนี่แหละพี่น้องบ่อน้ำกันนี่เลยครับผม นะครับพอ ปล่อยแล้วพี่น้องเมื่อคืนฝนตกพี่น้องน้ำก็เต็มบ่อเลยครับ นี่เดี๋ยวให้บ่าวมืดให้พี่น้องมาเบิ่ง หอยมันขึ้นตามขอบนะครับเนาะ นะครับผมครับหลังจากเขาปล่อยพี่น้อง นะครับหลังจากบ่าวมืดเอาหอย ห้ากิโลพี่น้องปล่อยเมื่อวาน นะครับหอยก็ นี่ครับมีแต่หอยตัวน้อยๆพี่น้อง นะครับอยู่ตามขอบพี่น้อง นะครับ นี่ครับบ่าวมืดจะให้ เป็น เม็ดอาหารปลาดุกนะครับผม นี่ หลังจากปล่อยนะครับน้ำเต็มบ่อเลยครับพี่น้อง นะครับ น้ำเต็มบ่อเลยนะครับผมส่วนหอยจูบหอยขมนะครับเนาะหรือว่าหอยขม น้ำนะครับมันจะขึ้นตามขอบพี่น้องเต็มเลย อันนี้หอยโครงนานะครับหอยหีกระต่าย นะครับแล้วก็ผสม หอยเชอรี่พี่น้อง นะครับ นี่ครับ มีแต่หอยจูบหมดพี่น้อง นะครับเต็ม เต็มขอบเลยพี่น้องที่มันมันขึ้นมาเนาะครับเนาะ นะครับบ่มืดก็สิหาแนวมาลงอีกพี่น้องให้มัน หอย จับนะครับเนาะจับ ที่สิเอาไม้เอาหยังก็ได้พี่น้อง นะครับบ่มืดสิเอาไม้ หรือสิเอาการมะพร้าวการมะพร้าวเนาะครับเนาะ เอาหอยลงไป นะครับ ให้หอย เกาะนะครับเนาะ นะครับเป็นหอยเชอรี่พี่น้อง นี่ครับ หลังจากบ่าวมืดปล่อยพี่น้อง นะครับหอยมันก็จับตาม ไม้พี่น้องนี่ก็หอยเชอรี่ นี่ นี่ก็หอยจูบพี่น้องหอยจูบ บ่าวมืดสิเฮ็ดบ่อใหม่พี่น้องนะครับผม เฮ็ดบ่อหอยโข่งนะครับเนาะหอยโข่งนาเนาะครับเนาะ หอยโข่งนาเนี่ยมันต้องมีที่วางไข่นะครับพี่น้อง มันต้องอยู่กับเอ่อขี้ตมนะครับเนาะ อยู่กับดินน้ำน้ำครึ่งนึงแล้วก็ดินครึ่งนึงนะครับผม นะครับหอยโข่งมันก็จะขึ้นมา ไข่พี่น้องนะครับผม นะครับ แต่ว่าหอยเชอรี่นี่ไข่ตลอดเลยพี่น้องนะครับ ขึ้นมาไข่ ฟักไข่เรียบร้อยนะครับนะ มีแต่หอยขมพี่น้อง หอยขมหรือหอยจูบครับพี่น้องผู้ใด มีพื้นที่มีบ่อก็อยากเลี้ยงก็เลี้ยง ได้นะครับเนาะนะครับ หรือเลี้ยงไว้กินหรือเลี้ยงไว้ขายก็ได้เนาะครับเนาะพี่น้อง นี่ครับเฮ็ดไว้บ่เสียหายนะครับเราอยากตอนใดเราก็เก็บเอานะพี่น้อง นี่หอยนะครับได้พี่น้องเบิ่งแล้ว <laughs> นะครับเลี้ยงไว้กินนะครับเพราะว่าเลยสิขายก็ได้นะครับ ขยายพันธุ์ขยายไปเรื่อยๆนะครับนะพี่น้องนะครับ ผมนะครับเราก็เฮ็ดเฮ็ดทีละน้อยไปสักก่อนนะครับ ผมนะครับพอได้มีบ่อมีสระก็เฮ็ดเป็นกระชังเนาะครับเนาะทำเฮ็ดเป็นกระชังปล่อยเป็นกระชังพี่น้องหนึ่งเราเก็บง่ายนะครับเนาะเก็บง่ายการดูแลก็ง่ายนะครับ ผมนะครับ พอลงบ่อนะครับ มันสิเก็บยากนะครับเนาะพี่น้องมันจะลงดินลงตมไปนะครับ แล้วก็สิเก็บยากนะครับเพราะต้องเฮ็ดกระชังพี่น้องกระชังแล้วก็หามาอ่าผักบุ้งผักหยังก็ลงไปให้มันกินครับผมหรือว่าต้นกล้วยต้นหยังก็ได้นะครับปลาหมึกกำลังสิเฮ็ดอยู่ครับผมนะครับเอาพี่น้องคลิปนี้ก็เอาเท่านี้นะครับนะคลิปหน้าพบกันใหม่ครับผมนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่น้องสุขุทุกคนที่เข้ามารับชมช่องบ่าวมืดอีสานอินดี้นะครับกับบรรยากาศช่วงนี้เล่นกับบ่าวมืดนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ